สวัสดีค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
หนูชื่อ แฟนค่ะ
อะไรนะคะ
หนูชื่อ หนูชื่อวันที่นี่ค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
หนูชื่อ วันที่นี่
ฮะ
หนูชื่อ วันที่นี่ผี
อ่ะเต้นค่ะเต้นเต้น หยุดทำไม
เหนียวค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเรียนไม่ใช่ค่ะ สวัสดีครับผมชื่อนายรายการครับ สวัสดีครับผมชื่อนายการครับ สวัสดีครับผมชื่อกัน
ตายแล้วฉันกลัวแก เท่ตายเลยไอ้บ้า ไปไกลๆเลยไป
นอน
ไปไกลๆเลย <laughs> เร็วๆ
ใช่เบิ้งนะ ใช่เบิ้งนะ
ไอ้เบิ่งบ้าว่ายังถ่ายเบิ่งชุดอยู่ อีกห้าสี่สามสองหนึ่ง ศูนย์